เราสามารถป้องกันไตเสื่อมได้นะคะโดยต้องทำสิ่งต่อไปนี้9ต้อง นะคะคืออันนี้เนี่ยป้องกันไตไม่ให้เสื่อมเลยตั้งแต่ต้นหรือคนที่รู้ว่าเสื่อมแล้วรักษาส่วนที่เหลือไว้ได้นะคะ9ต้องมีอะไรบ้างต้องแรกก็คือต้องควบคุมน้ำตาลค่ะคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยจะไปเป็นไตเสื่อมเนี่ยนะคะ เยอะพอสมควรนะคะจำนวน1/3ของคนเป็นไตทั้งหมดเนี่ยนะคะมาจากคนที่เป็นเบาหวานมาก่อนคือคนที่เป็นเบาหวานมาก่อนเนี่ยน้ำตาลในกระแสเลือดสูงอยู่เป็นประจำเนี่ยนะคะก็จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมีปัญหานะคะแล้วก็ไม่สามารถจะพาเลือดพาอาหารนะคะหรืออากาศอะไรเงี้ยไปเลี้ยงอวัยวะที่ไตตรงนั้นได้ไตก็เลยทำงาน ยากเลือดเหนียวเลือดข้นอย่างนี้นะคะ หน่วยกรองต่างๆของไตก็เสื่อมสภาพเร็วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานนะคะมีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยควรจะคุมน้ำตาลให้ไม่เกิน120นะคะ FBS นะคะและ HbA1c คือค่าน้ำตาลสะสมเนี่ยอย่าให้เกิน6นะคะ พอถ้าเกิดว่าค่าน้ำตาลสูงอยู่เป็นเวลานานๆไตต้องทำงานหนักเป็นเวลานานก็เป็นไตเสื่อมได้ในที่สุดต้องที่2คือควบคุมความดันโลหิตค่ะปริมาณของคนเป็นไตนะคะ1ใน4ของคนที่เป็นโรคไตเสื่อมแล้วมาจากคนที่มีความดันสูงมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องรักษาความดันไว้ให้เป็นปกตินะคะคราวนี้ความดันเนี่ยในแต่ละอายุช่วงคนเนี่ยนะคะก็จะมีความดันที่อยู่ในช่วงที่คุณหมอเขากำหนดไว้ได้อันนี้คุณไปเปิดดูใน Google นะคะว่าอายุของช่วงคุณเนี่ยความดันไม่ควรเกินเท่าไหร่อย่างไรก็ตามคนที่เป็นความดันสูงเนี่ยส่วนมากก็จะต้องทานยาอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณคุมอาหารและออกกำลังกายเคร่งครัดนะคะสามารถลด ความดันลงได้แล้วจะได้ลดยาลงได้การทานยาระยะยาวก็มีผลต่อไตเช่นกันค่ะต้องที่3คือต้องดื่มน้ำสะอาดน้ำเปล่าสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยนะคะที่ไม่มีรสเนี่ยนะคะ อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้วประมาณลิตรครึ่งเนี่ยค่ะดื่มไปเลยนะคะครั้งหนึ่ง3อึกอะไรอย่างนี้ก็ได้ดื่มทุกชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าไตเนี่ยเวลาที่เขากรองของเสียออกมาแล้วนะคะเขาจะขับทิ้งไปที่ปัสสาวะคราวนี้ถ้าคุณไม่ให้น้ำเขา กรองของเสียออกมาแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนค่ะมันก็จะเก็บอยู่ในไตนะคะแล้วก็วนเข้ากระแสเลือดแล้วร่างกายเราก็จะมีสารพิษมีของเสียอยู่ไตก็จะกรองเลือดที่ข้นขึ้นอีกนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำมาคอยล้างแล้วก็ทิ้งสิ่งสกปรกนั้นออกไปอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่มีปัญหาก็คือว่าพอคุณปวดปัสสาวะเนี่ย ชอบกลั้นอย่ากลั้นปัสสาวะนะคะการกลั้นปัสสาวะไว้นานๆก็มีผลเสียจะเป็นโรคไตได้เหมือนกันต้องที่4คือต้องเลือกอาหารค่ะอาหารเนี่ยมีผลต่อไตมากๆเช่นกันเพราะว่าไตเนี่ยเป็นตัวกรองขับสารพิษต่างๆใช่ไหมคะจากอาหารแล้วก็เขาต้องคุมเรื่องเกี่ยวกับแร่ธาตุต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทานอาหารที่มีเกลือมีความเค็มอะไรมากๆอย่างนี้นะคะไตก็จะทำงานหนักนะคะ คุณควรจะเลือกอาหารที่อายุสั้นก็คืออาหารที่สดใหม่นะคะพอคุณรับประทานของสดใหม่อย่างนี้นะคะไตก็จะทำหน้าที่ได้ดีไม่ทำงานหนักนะคะไตก็จะอายุยืนยาวนะคะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าคุณทานอาหารที่เก็บแบบหมักดองไว้นะคะอาหารกระป๋องเอยอาหารแช่แข็งเอยพวกนี้เนี่ยจะใส่สารที่ พวกที่มีโซเดียมที่มีความเค็มอย่างนี้นะคะอยู่มากทำให้นะคะไตทำงานหนักนะคะพอไตทำงานหนักเนี่ยก็จะมีปัญหานะคะและในที่สุดเดี๋ยวไตก็จะเสื่อมนะคะคราวนี้ต้องที่5คือต้องออกกำลังกายจริงๆเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ มันช่วยได้ทุกโรคป้องกันได้ทุกโรคเลยนะคะก็อยากเน้นย้ำนะคะว่าให้ช่วยจัดเวลาออกกำลังกายกันนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงต้านทานได้ทุกโรคเลยค่ะต้องที่6เนี่ยก็คือว่างดสูบบุหรี่ค่ะไม่สูบบุหรี่แล้วนะคะในที่สุดแล้วคนที่สูบบุหรี่นะคะมีความเสี่ยงสูงที่จะไตเสื่อมไตวายได้นะคะเพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วถ้าคุณจะต้องไปฟอกไตล้างไตนะคะเป็นภาระครอบครัวหรือเป็นภาระของตัวเองในการดำเนินชีวิตเนี่ยคุณน่าจะ หยุดบุหรี่ได้แล้วค่ะต้องที่7เนี่ยนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง safe sex safe sex คืออะไรก็คือมีเพศสัมพันธ์ให้ ถูกต้องนะคะปลอดภัยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้เข็มฉีดยานะคะที่ว่าใช้เข็มฉีดยาครั้งเดียวไม่ปะปนอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าโรคที่ติดเชื้อทางนี้เนี่ยนะคะคือไม่ว่าจะเป็นโรค HIV หรือโรคเอดส์อะไรเนี้ยคะหรือโรคไวรัสตับอักเสบ B นะคะหรือโรคมะเร็งอะไรพวกนี้มันจะเป็นโรคที่ทำให้ในที่สุดแล้วไตเสื่อมได้ต้องที่8เนี่ยคือต้องปรึกษาแพทย์ทุกครั้งที่คุณจะทานยาแก้ปวดค่ะยาแก้ปวดต่างๆแล้วก็ยาปวดเอ็นปวดข้อนะคะยารักษาโรคกระดูกพรุนยามะเร็งอะไรอย่างนี้นะคะยาข้ออักเสบอะไรเงี้ยคือยาพวกคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดทั้งหลายแหล่เนี่ยมีผลต่อไตมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าซื้อมาทานเองต้องปรึกษาแพทย์ทุกครั้งที่คุณจะทานยาแก้ปวดเหล่านี้นะคะต้องสุดท้ายเนี่ยก็สำคัญที่สุดเลยนะคะคือการที่คุณจะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ การไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยทางโรงพยาบาลเขาก็จะบอกค่าไต ได้ซึ่งผลไตเนี่ยก็จะมีค่า Creatinine นะคะค ค่า BUN ก็ค่า EGFR 3 ค่านี้จะเป็นค่าที่บอกว่าไตคุณเนี่ยปกติหรือเริ่มเสื่อมแล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปตรวจสุขภาพประจำปี คุณจะเห็นว่าตัวเลขผลตรวจเลือดของคุณเนี่ยมี ตัวเลขที่เอ๊ะมันผิดปกติมันเริ่มสูงขึ้นหรือเปล่ามีโปรตีนรั่วไหมอะไรอย่างนี้นะคะคุณจะได้ดูแลรักษาตัวเองทันเพราะว่าไตเนี่ยเขาทำงานดีทำงาน perfect มาตลอดเลยคุณจะไม่รู้อาการเลยจนกระทั่งไตเนี่ยเหลือแค่ 10% แล้วมันถึงเพิ่งจะออกอาการเพราะนั้นถ้าคุณรู้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก็จะรักษาแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็เก็บไตที่เหลือเนี่ยให้ทำงานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพไปอีกยาวนานนะคะ